มาครับพี่น้องมื้อนี้พามากินอ่อมน้องเมียเฮ้ยบ่แม่นอ่อมน้องหยังเหรอ
น้องงัว
น้องงัวนะครับผมมาเบิ่งนี่
พี่นะ
นี่พี่น้อง อ่อมน้องงัวในอิสราเอลก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผักเฮามีหยังแน่มื้อนี้ มีอยู่บ่อันผักอันคือบ้านเฮาน่ะผักอัน
ใช่ล่ะ
คุณเลิศน่ะมีอยู่บ่
ไปทางไหน
นี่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  อ่ามื้อนี้ใส่ผักซีกับผัก ผักอีเลือดก็มีพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งต้นเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เชื่อเฮา
หอมเนาะ
หอมบ่
หอมอยู่
ว้ายของบ้านเฮาแล้วบ่หอมใด
ใส่ผักชีเพิ่นนี่บ่ให้หัวบ่ผู้เฒ่าผู้ใดพาว่าซั่น
ไม่ว่าจังไดล่ะ
เพิ่นใส่แต่ผักคุณเลิศเด้น่ะ
เอ้า
แต่ว่าเฮาอยากใส่ผักชีแล้ว
แม่นอยู่ต่างแดนเด้
กะยาเพิ่นน่ะ
อืม
สูตรโบราณเพิ่นใส่แต่ผักอีเลิศนี่ก็ผักหอมบัว
แม่นบ่
แม่น
เนี่ยพี่น้องโอ้ เอ้หอมบัวเฮาก็มีอยู่นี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 ่หอมบัว
นึ่งแล้วพุ่นน่ะ
เนี่ยเข้ากะฮ้อนๆพี่น้องมามากินน้ำกันมื้อนี่ ทีมงานครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน เปิดก่อนเปิดฝาก่อนมันมันคือคือแน่นแท้ โอ้เปิดมาได้ปะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้พี่น้องพามาเบิ่งอัน พักคุณเลือดหรือว่าพักอีเลือดนี่ครับ เดี๋ยวว่าท่านซีไปขอพี่น้องแรงงานไทยมาเอามาฮอตต้นพี่น้อง ฮะ ชาพูบ่ โอ้ภาษาไทยชาพูนะครับไอ เขาต้องถามมันพีดไอเกษตรอิสระไร่นาสวนเพราะว่า อ่าใบชาพูเพิ่นว่านะครับโอ้พักคุณเลือดครับ
ดอกไม้เสียก่อน
นี่ครับแคมดอกไม้นี่ครับผม นี่ไผ่ชาพูพี่น้องเนี่ยนะครับสิไปขอเพิ่นมาใส่ อ้อมน้องงัวแต่ว่าเพิ่นเห็ดใส่หรือเปล่าเอามาให้ฮอตกระถางพี่น้องมันจะเกิน
นี่คือเก่านี่
โอ้อันนี้ก็แม่นบ่
ก็โดดแล้วปีนึงแล้วนี่ยังบ่ได้เอาลงดิน
บ่โอ้นี่ก็แม่นนะครับนี่ครับ หายากเลยพี่น้องเด้อนะครับอิสราเอลเฮาหายากนะครับ หายากขนาดเลยนะครับเอาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ กับข้าวกับน้ำกินกันกันนะครับมื้อนี้ โอเคไม่ หัวหน้าเนาะเราเห็นยังไงเสียเนาะไหม เสียเนาะทำไร โอ้ วันนี้เสียเนาะ โอ้กำลังแต่งหอมบัวเสียปลูกบ่ จะปลูกบ่หรือทำอะไร
จะปลูกด้วย
ปลูกบ่ โอ้เสียเนาะเอา พามาเข้าสวนก่อนเด้อบัดนี้ สวนเฮา
นะ ผมแบ่งมาให้ต้นเลยครับ
สวนเฮานี่ พลาด
แบ่งพ่อให้กี้ด้วยแหละ นั่นน่ะอันนั้นสุกแล้วอันนั้นสุกแล้ว
ใช่ไหม
นี่ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยขึ้นสุกแล้วสุกแล้วนี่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 
ไหนไหน
นี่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 
สตอบ่อ๋อตะเนาะอยากให้รู้ว่าสตรอเบอรี่นี่ครับผม นี่เอา มื้อนี้นะครับ ว่าจะเห็ดข้าวปุ้นนะครับบ่ได้เห็ดพี่น้องอ่า
สุกแล้วสุกแล้วนะ
ป๊าด ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วพี่น้อง ผักบุ้งพี่น้องถือให้นะเออถือให้นะ เออเออบักเครื่องหีเข้ากล้องมันนี่ ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งนะครับบ่ได้ปลูกเองหรอกนะครับ บ่ได้ปลูกเองแต่ว่าก็ หดน้ำอยู่เนาะมันเนาะหดน้ำมันยังอยู่
โอ้ น้ำ
ผักบุ้ง บักเขือ
นี่มะเขือเล่น
เอ้า ปอดแดงแล้ว แดงแล้วพี่น้องบักเขือเรียนเฮา
อืม อ่า
แดงแล้ว
เครื่องต้มยำห่อเครื่องยำห่อนี่ขึ้นฉ่าย
คะน้า แมน นี่ขึ้นไส้ก็มีพี่น้อง
อืม
ขึ้นไส้มีคือกัน นี่คะน้านี่แตกแตกออกดิเห็นว่านี่พี่น้องพอเขาตัดแล้วนี่นี่ครับมันจะแตกแตกออกมาเป็นแขนงนะครับ
สิ เพาะสิเพาะมาอยู่
แมนเอาไปทางคุณดูพาเพื่อนไปเบิ่งกัน
สิเพาะมาอยู่ ฮะ
อย่างนี้ทางนั้นไป
พระอีตู
พาอีตู้นั่นแหละอยากกินกับมันข้าวปุ้น
ปอมน้องเมียไว้เด้
โอ้ <laughs> ว้าวคัก อย่าเกิน อ๋อบักทั่วเขาไกลแล้ว
บักรัวผมเด้อนี่
ปอดพี่น้องบักทั่วไกลแล้วบักทั่วพุ่ม
นี่มาถอนหญ้าอยู่
แม่นบักทั่วพุ่มพี่น้องนี่
โอ้ยกำลังวัวๆเลยนี่ได้การเลย
โอ้ เอายอดไปต่ำก็ได้บ้างหิว
โอ้ยอย่าเผา
<laughs> ว่าโอ้ยถือว่าเอายอดไปทำเพราะฉะนั้นยังเนี่ยบักหุ่ง โอ้บักหุ่งก็ยัง มีมากอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ ป๊าดนี่แหละพี่น้องผมอยากกินน้ำข้าวปุ้นเพราะอย่างผมมัก มันคืออ้วแท้นี่
นั่งตู้นี่นะ
นางตู้ไหม
โอ้
พี่น้องเบิ่งคุณตู้ ป๊าดแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น
อืม
หรือชี
อืมแกงเนื้อแกง
มกนุ่นมกนี่
งกหน่อไม้
เออมกหน่อไม้โอ้ยนะครับผักคุณตู้งามอีดี งามอีดีพี่น้องย่อบาบ นี่ มงามจังไหนนี่
พุ่นไปเบิ่งฮอดมีฮอดแผนกคอกมีฮอดแผนกคอกไอ้นั่น
โอ้ยคอไก่เพิ่นกำลังกำลังเห็ดอยู่ข้างนั้น
เด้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 
นะครับคุณตู้บักพริกบักพริกยังบ่ใหญ่นะครับปลูกยังบ่ใหญ่ปานใดบักพริกนะครับ ครับแต่ว่าบักทั่วนี่เดี๋ยวรออีกจัก บ่ฮอดเดือนหรอกมั้ง
เฮ้ยประมาณนี้ได้
เนาะเดือนเนาะ
ที่พาเมื่อได้กิน
อ่าได้กินนะครับ ตะคอกตะไคร้นะครับเอา มือนี้นะครับพามาเบิ่ง สวนผักสวนครัวนะครับ อ่าคุณเล็กก็มีนะครับเนี่ย เออ
เล็ก
คุณเล็กว่าซั่น ผักอัน
ดอกเล็ก
ดอกเล็กพี่น้องนี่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 นะครับ
ดอกเล็ก
อ่าคุณเล็กว่าซั่นโอ้นี่ครับพี่น้อง
ดอกเล็ก
มีหมดดินี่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 
อ้ายมันมาเก็บมือว่านเนาะมือก่อนเนาะ
บ่ โอ้
ดอกเล็กนี่แล้วก็แตกเอายิ่งพุ่นยอด
นี่ ผักขี้เล็กพี่น้อง ใส่กับหนังเค็มเนาะแกงเนาะโอ้ยอย่าว่าบาปเอ้า
เดี๋ยวในการ
มันจะเกินนี่แหละครับผมวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลเฮานะครับ อยากกินหยังนะครับก็บ่มีบ้างเอาเงินไปซื้อกินต้องได้เฮ็ดเอาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆน้ำข้าวปุ้นแซ่บๆข้าวมันไก่แซ่บๆเฮ็ดเอาหมดทุกอย่างพี่น้อง เหลือข้าวมันไก่ หรือว่า อ่าพะโล้ขาหมูนะครับ
ผักอีลุ่มเฮา
นี่ผักอีหุ่ม นี่ผักอีหุ่มนะครับนี่นี่นี่
ผักมะรุมบ่
นี่มะรุมมะรุมนะครับนี่นะครับ อ่อมใส่เนื้อหรือว่าที่
มาแข้งเด้อมาแข้งมาแข้ง
ลวกใส่กินกับ ปลา
มาแข้ง
มาแข้งนี่ขึ้นนานไงถึงบ่ออกมากมาแข้งนี่
ไว้เดี๋ยวอยู่ออกกันทีนะ
เนาะมาแข้งนะครับมาแข้งก็มีนะครับเอา เออมาแข้งนะครับผม โอเคครับบ่าวโซนกับบ่คือเก่าแล้วตอนนี้นะครับวินจังหน่อยเนี่ยนะครับวินครับเอานี่บงเบี้ยบงพักไว้นี่แม่นเมื่อละครับนี่
พักให้ตัวนึงอย่างก็ได้เนาะ
บงไว้นะครับ
ถ่ายอยู่เนาะ
ทางนี้ก็มีพี่น้องนี่ นะครับนี่ทางนี้ก็มีเด้อนะครับโหระพอกโหระพา อ่านี่โหระพายังบ่ได้ลงดินต้นหอมยังกะเพราพี่กะเพราพี่ครับพี่น้องพี่
ไม่ลงดินครับ
กะเพราก็มีครับผม นี่นะครับผมเอา ลายย่างนี่ อันนี้ก็เป็นคุณตู้คือเก่านี่เอา นี่ละ มีอยู่ไม่กินคือเก่านะครับเอา เอาชนพี่เฮาตอนนี้พี่เว่าอะไรยังห่างเฮาชนพี่ นี่ชนทางเฮานะครับมาโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา วันนี้มาดูตะเนาะเล็มหอมกันดีกว่า นะครับอ่าโอเค บรรยากาศนะครับผมประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลเฮานะครับบ่าวสกลคนสว่างถ่ายทอด ให้พี่น้องได้รับชมนะครับกะพูนะปลาเพิ่นติบอลเสื้ออยู่พูนะอ่าปลาเพิ่นนะครับ บ่ธรรมดาเอาโอเคครับลาไปก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งลาลายังบ่ได้
ซิกเนเจอร์ก่อน
ลายังบ่ได้พาไปเบิ่งกันอ้อมน้องก่อน เหมือนไม่หรือบ่ มามาเบิ่งเพจอันไอ้เกษตรอิสระรายงานนาสวนดูเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
ต้มไก่ครับ
ฮะปลา
ต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องนี่ครับผม
ไก่ต้มไก่พี่น้อง
มีไผ่ที่ไปติดตามไอ้แล้วเนี่ย กดหนึ่งให้ผมเลยเด้อนะครับผมไผ่ไปติดตามไอ้แล้วเนี่ย
เกษตร
เกษตรอิสระไร่นาสวนเด้อพี่น้องเด้อ
เกษตรอิสระไร่นาสวนครับ
ครับผมนี่ครับเพิ่นถ่ายทอดวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลให้เบิ่งเอาฝากฝากไอ้ฝากฝาก
ขาด ขาดอยู่เจ็ดร้อยยังสิได้ตั้งค่าครับพี่น้อง
อ่าครับผม
<laughs> ผู้ติดตามขาดอยู่เจ็ดร้อย
ตอนนี้คนถึกใจน่ะหลายกว่าคนติดตาม
แม่น
แมนเพราะว่าชูมือนี่เขาสิเขาจะให้กดถึกใจก่อนไอ้จังไปให้กดติดตามนะ
อ่า
เอามาเบิ่งดูเมนูเพิ่น
กำลังเอาลงหม้อครับ
เอ้ยมันจะเว้าบาปพี่น้องเอ้ย โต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  เอ้ยเดือดบกบกเลยพี่น้อง นี่ละพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี่ โอเคครับเอามื้อนี้ฝากไอ้แล้วนำนะครับเกษตรอิสระไร่นาสวนนะครับ ไผ่เป็น เอฟ ซี บ่าวสกล ไปติดตามไอ้แล้วนำเด้อพี่น้องดันกันพี่น้องดันกันนะครับผม
ครับ ฝากนำได้เลยครับเด้อ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ